นั่น
เห็น
เอาเนี้ยออกไปอีกจังหน่อย ถ้วยน้ำแกงหน่อไม้เฮาหั่นเด้
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสบอด
มาแล้ว
เอามาเบิ่งหน่อยเฮ้ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เมนู ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง ป่นกับปูนา
ป่นกระปูตัวนั้นจะเป็นขั่ว
เอาไผ
เด้อมาเด้อพัน
ห้องสามเถื่อนี่ห้วย
เบิดได้
ไปสอนใหม่ได้
ไปกับป้า มันหลับเลย
นี่จะนั่ง
สบายดีพี่น้อง
ตาหัวบ่นะ
ทำไม่ได้
นี่ป่นกับปู ป่นอีปูนา
เป็นมันมัน
ปลาป่นกิโลบ่ แล้วเห็นยัง
เรายืนอยู่จ้า
เรากำลังซ้อมลูกๆเรา
อาบน้ำแล้วจ้ะ
อยากจางบัดไปขวน อันก้อยกุ้งแล้วเลยเอาปลาซิวลงน้ำลังเนี่ย แล้วบ่ได้ชิม
เนาะ แล้วมันแสบมากอกค่ะ
นะ
เอาลงเจอสวยแกงหน่อไม้อันบางมันใหญ่ อืม เออ จังซี่แหละ
ได้บอ
แซ่บบ่
ก็กิน แต่กินแต่เฮ็ดมันเยอะนี่ แต่กินยึดมันมันอิ่มเขาอิ่มเขายาสลับแซ่บอยู่ว่ะ
ดึกให้มันเบิดอีกไหม
ค่ะเราที่โรงหารค่ะ
ฮะ
เราที่โรงหารค่ะ
นั่นนะ
เอาเหรอ
พาเหรอ
ไม่ใช่
ลุงเจ้าอืม
อะไร
ลงมาท่านเลย คนใหญ่เขาจะหัก
หันคากับปิดเบิดแล้ว แม่ใหญ่บ่ได้กินนมดอกไป
แต่เขานี่แหละ
กินแต่เขา
นั่งอยู่ซ้ำ
กินลูกไม่ใช่เบิดแข่งบอลลงห่างค่ะ
มือ กินเมื่อเราทุกอันฮะ
บางมือกินนิดนึงวะ
หานค่าที่เบิดกว่าหานสบาน
หันคากับปิดเบิด ไปใช้กับบ่ได้
มาแล้ว ปิดวันนี้ปิดเมื่อ
โควิด ยังกับโควิดเป็นเหตุ
อืม
อะไรบ้างล่ะคะ
พักพักน้ำเปล่า
ปี
เอาแปลงมาเหรอ
อ๋อเจือไป ไปตลาด มันดงกับเจ้าปะน่ะ
แม่นบอก
เรื่องหน่วยสุดท้ายนะ
ก็จะว่าบ่เห็น ไม่ถืออะไร
ซื้อตอนเจ้ารถเขาไปซื้อยังวะ
ชื่อน้ำหวานบอก
อืมเครื่องเพลงเลย
ข้าวม่วน
เช้ายังก็พังเพลงยังก็
สาวปากซีหักสาวบ่าวปากซีหักสาวซีน้อง กำลังอยากในติ๊กต็อก
เพลงอันนั้นเด็กกำลังดังคือกัน
ถ้าเธอพุ่งเร็ว
ใช่นี่
ที่หายนอนวัดบอก
อืม
เบิ้งชิมมึงกับปูก่อน แค่อีกป่ะ
คนก็พูดว่ามันชอบมาคนนะนะ
มันบ่หวานคือกับกับกับปูคาย
ไม่กับปูค่ายกับกับปูนามันก็ต่างกันเลย
เนื้อมันน้อยก็เนื้อมันหลายเนาะ
อืม ป่นกับปูค่ายมันก็แซ่บกว่ากับปูนา
มันหาเนาะ
อาจจะเป็นย่องเตี้ย ก็ลืมว่าขอยเก็บผักอันเขามาป่นใส่ ผักอันเห็นแซ่บ
เห็ดหอมด้วยอะไร
หึ
เห็ดหอม
อืม ตำใส่หอมอันเห็นแซ่บ กระปูน
งอมดัง
กินจ้าเอา
บุ้ยอย่าหดยอด
เอ้ยมันหลิลงมาเบิด
ดังขึ้นดังขึ้นแต่ว่าเสียงเพลง
ไปหาเฮ็ดเท่านั้นเนาะเอิ้นการขับโค คนมีผีก็คือย่านเบิด ย่านคนบ่แม่นคนย่านผี
มื้ออื่นก็สิลงทางขึ้นสัมผัส
ผู้ใดบ่เป็นผู้หลอก
ไผ
บาปปากคือหักษาคือลงเนี่ย
จ้า
แบบอ่ะ มันจะบ่มีใครดีว่าบ่ถือ
มื้ออื่นเฮาสิไปหาเห็ดอีกอยู่บ่เนาะ
พ่อค่ะ ตอนนั้นเช้าหนึ่งแหละ
ไปรถแล้วยังไม่ทันได้กินตอนนึงมัน
อย่าแล้ว
ได้เลย ไปไว้แท้
อย่าแล้วคือแกงเฮ็ดอิ่มเลยเนาะของเขาบอกลายจนอยากมืด
เขาเอิ้นหยังมันนะ
จากเขาเอิ้นหยังมันลูกมันบ่
อืม
ผัด กินอันนั้นแหละค่อยมากินผัก
แต่อย่างแรกเขากินก่อนเขา เขาให้ลดเขาให้อดเขาบ่
กินตอนท้องว่าง เขาบอกว่า สามอาทิตย์สามอาทิตย์เห็นผลซึ่งยังบริหารยามอาทิตย์ที่กันอยู่นะ
มา ตกอะ
กินตอนท้องว่างก็นอนตื่นหนึ่งไปแล้ว
อืม
<laughs> ท้องว่างเฮ้ย นั่นอันจะกินบางหันมันก็บ่ได้ว่างในท้อง กินนั่นกินนี่ลงไปเลยเลย
ตอนนี้
ตอนจะกินบางได้นี่ละ
มันบอกคือตอนเห็นด้วยล่ะ
อืม
ตอนเย็น
ตื่นตีหนึ่งมากขึ้น
เขาเก็บเป็นยัง
เขายุเขามากินก่อนนอนเนี่ย
สินอนยามใดกินบ่
อืม
บางคนนะกินตอนเที่ยงมัน บางเทื่อเขากินเม็ดครึ่งเพราะเม็ดครึ่งก็มี
เอามากินตาม กินก่อนนอนเหรอว่า
พันนำมะเขือหยัก
ตามอาทิตย์จังหวะกันใหม่
กินก่อนนอนพอแห้งไข่ดอกบ่ค่อยได้นอน ไม่นอนดูอยู่ได้เนาะ
มันก็บ่ได้เป็นนะ บ่ได้กินเนาะอาหาร เฮ็ดก็มี น้ำทับขึ้นมาจะหักเอาถือมา ชื่อหาไทยตรงแบบ
อันจะเอาอันนั้นหาข่อยยังทันได้มักอยู่
แล้วคงสนใจ
มันก็สีหนาเด้งค่าทุงเห็นไหมคะแนนน่ะมันยังบ่ทันได้มัก
คงเบ่งแทนวะ
อืม ยังมักหนา
อันนั้นอันนั้นถอดไทยแล้วแล้วมันก็สิพูดสิ
มันเป็นแผ่นใหญ่ๆบ่
กันใหญ่เติบ ช่วยแล้ว มาเอาเท่าหน่อยใหญ่มันก็ยังพอดี มันจะไม่ซื้อแล้วคุณ
เอากระสีกออกไว้มักช่วงเถื่อ
อันนี้มือมือมากขึ้น มืออื่นเถอะมือมืออื่น แรงมาครึ่งค่ะ มืออื่นมาครึ่ง ครึ่งหลังลงมา
ป่นปูก็แซ่บ
มืออื่นมาเข้ากับผู
แซ่บหมดนะเฮากินข้าวแซ่บบ่แซ่บคนกินข้าวบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ
อืม
เหมือนคั่ว
นั่นแหละเจ้าหากินกับแกงเห็ดหลาย
ไป
ไปกิน
หยิบไปแกงน้ำมันน้ำมันโอ้ สาวพังมาแกงเฮ็ดอีกก่อนโจ้อีกก่อนโจ้ แล้วไปมาหายหัวคือ
เจ้าก็บ่ได้กินป่นกุ้งหลายเจ้ากินแกงเห็ดหลาย
แรกๆก็อิ่มทำนี่แล้วมันก็อิ่มนะครับ
เข้าว่าอีแม่มืออื่นแล้วสิเอารถจักรรถจักรไป
ไปใช่
ไปเอาไปทอดซาเล็ก
ลงทุ่ง
ลาลง
มันเบื่อมันก็ตีนชุดโอ้ชุด
เรื่องแล้ว
ถกมันอ่อนของเรื่องลืมเป็นอะไรกันแน่
จากจะมันเป็นอะไรหลุดพันเงินหนึ่งเคียงหนึ่งเชียง
เพราะว่า เออเนาะ
มันถูกอ่ะนะกับเล็กนะ
มันนักขาเดียว
อืมถกมันอ่อนขางหนึ่งบ่
เห็นเวลามันคือวืดวืดลงวืบวืบลงคือมันสิตกคือมันสิหมุน คือมันสิแดดออกจากกันแหละ
คือดิวมันกดงาน
อ้าวกระยุมันขาดเท่าไรอันล่ะ
มันแดดออกทางไปทางมัน
รถใหม่แล้วรถเก่า
คือทะเล
เก่า
รถซาเล้งเออพัน
รถคัน รถคัน
เออ
ขี่ไปหาเฮ็ดมื้อนี้มีแต่ได้ลง
ยังหมดใจบ่
อืม
ยังบ่กินอีกหน่อยอยู่บ่เห็นบ่
นี่นะ
หมดใจไม่ควร
กินอยู่ เขาก็กิน
มันหลายผักจะกินผักอันใด
เขาก็กินข้าวลายเลย อยาก
อืมฮึ กินสร้างพี่น้องกินสร้าง กินสร้างเลย
มันหลากหาย
บ่แม่นยากินข้าวแซ่บเลยสะพอสะ
เรา
ข่อยว่ายากินข้าวแซ่บเด้อฮะ
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี